โอ้คูณสิบมาครับผม ได้มาอีกหมื่นหนึ่งครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวสล็อตชาว พี จี สล็อตทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ เฮียเมากลับมาแล้วนะครับ มากับเกม Fortune Ox นะครับ หรือเกมวัวนะครับ เกมโปรดของเฮียนะครับ วันนี้พาทุนมา สามสามสาม นะครับ เราจะมาเคาะกันนะครับ ขอทบไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้มาที่ทุนสิบทุนสามร้อยสามสิบสามนะครับ เลขตองนะครับ เล่นไม้สิบบาทก่อนนะครับไป ได้มาห้าบาทครับปลอบใจ โอ้มาแล้วครับตำลึงครับ มาอีกชุดหนึ่งครับตำลึงครับ สามร้อยครับผม สวยครับผม เจ็ดร้อยแปดสิบครับ ส้มมาปลอบใจครับ มาอีกแล้วครับตำลึงครับมาอีกพันหนึ่งครับ โอ้คูณสิบมาครับผม ได้มาอีกหมื่นหนึ่งครับ ไปดูไม้สามร้อยแล้วกันครับไป พอไปเรื่อยๆนะครับกำลังมานะครับ มาอีกแล้วนะครับผม เจ็ดพันสองร้อยครับ หลุนในเกินสักสองหมื่นหน่อยกันนะครับแล้วเดี๋ยวก็พอแล้วนะครับปิดคลิปไปนะครับ โอ้แบบนี้นะครับ ใหม่เก้าพันครับผม ตอนนี้รางวัลรวมนะครับก็บวกมานะครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับเยอะมากๆแล้วนะครับเป็นที่น่าพอใจนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมไปคอมเมนต์โดนใจนะครับให้เฮียเมาด้วยนะครับผู้ที่คอมเมนต์โดนใจเฮียเมานะครับเฮียมีรางวัลให้นะครับ และขอฝากทุกท่านนะครับไปกด กระดิ่งกดไลค์กด see first นะครับ ที่ช่องนะครับเฮียปุ๊สาธุเก้าสิบเก้านะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับเวอร์ชันไลฟ์สดนะครับและก็เวอร์ชันของคอนเทนต์นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับกิจกรรมไลฟ์สดของเฮียเมานะครับหรือคอนเทนต์หรือสูตรต่างๆที่เฮียเมานำแบ่งปันเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับเทคนิคนี้นะครับ การเล่นเคาะทบนะครับ ใครที่ชอบนะครับ ก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ ก็ผลออกมาเป็นแบบที่ท่านเห็นนะครับ ลองไปใช้ดูนะครับ ต้องพกดวงมาด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ วันนี้เฮียเมาต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆครับผม เจอกันใหม่ครับ